สวัสดีค่ะ ดูดวงชาวราศีตุลประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ค่ะ ชาวราศีตุลก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีตุลนะคะ กับดิฉันอาจารย์ก้อยมาลินีค่ะ เดี๋ยวเราดูเรื่องของการงานกันก่อนนะคะ หยิบมาเป็นไพ่แฮงแมนค่ะ เดือนนี้ชาวราศีตุลคงต้องสร้างพละกำลังแล้วก็หากำลังใจให้ตัวเอง หากใจคุณสู้เนี่ย อะไรที่มันมีปัญหามันมีอุปสรรค จะหาทางแก้ไข และพร้อมเดินหน้าต่อไปได้ขอให้คุณมีความกระตือรือร้นนะคะ คุณมีแนวความคิดใหม่ๆที่อยากจะทำ ช่วงเดือนนี้เป็นช่วงที่คุณเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมมากขึ้น เข้ารับการฝึกอบรมวิชาชีพที่คุณสนใจเนี่ย มันจะเป็นการต่อยอดและมันจะทำให้คุณมีแนวทางที่จะนำไปใช้ในกิจการ หรือหาช่องทางใหม่ๆ เพื่อเสริมสร้างรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ งานประจำที่ทำเนี่ยชาวราศีตุลก็อาจจะจะยังเหนื่อย มันมีปัญหาจุกจิกมาให้แก้ไขอยู่ตลอดเวลาต้องใจเย็นๆค่ะ อย่าไปคิดอะไรมากเกินไป ระวังเรื่องอารมณ์หรือคำพูดบางทีพูดอะไรไปไม่ได้คิด เพราะว่าปรารถนาดี แต่ระวังคนในทีมงานจะเข้าใจผิด ผู้ใหญ่ยังคงให้ความเมตตานะคะ หากคุณรู้สึกไม่สบายใจลองลองเข้าไปขอพบรับคำปรึกษากับผู้ใหญ่ดูนะคะ เกณฑ์ชะตาจะมีการโยกย้ายหรือเปลี่ยนงานนะ อันเนื่องมาจากสิ่งแวดล้อมที่ทำให้คุณรู้สึกไม่มีความสุข หรือคุณรู้สึกเกิดความ ไม่มั่นใจในองค์กรที่ตัวเองทำนะคะ จะมีเกณฑ์วางแผนเดินทางไกลหรือไปหาประสบการณ์ใหม่ๆอย่างต่างแดน เกณฑ์ชะตาในช่วงนี้ต้องศึกษาข้อมูลไปก่อน หรือหากมีเกณฑ์เดินทางไกลจะเกิดอุปสรรค เพราะฉะนั้นต้องเลื่อนกำหนดการไปก่อนจะดีค่ะ ช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพร่างกายนะคะ ระวังส่งผลกระทบต่อการทำงาน โดยเฉพาะระวังเรื่องการใช้อุปกรณ์ในขณะปฏิบัติหน้าที่ควรตรวจควรตรวจสอบอุปกรณ์ก่อนจะก่อนการใช้งานนะคะ การเงินค่ะไพ่เด็กถือถ้วย คุณมีเกณฑ์จะได้โชคลาภไม่คาดฝัน มีเกณฑ์จะได้รับเงินที่ถูกหยิบยืมไป แต่หากคุณส่งผลงานเข้าประกวด จะได้รับรางวัล ได้รับชื่อเสียง ในช่วงนี้การเงินของคุณถือว่ามีรายได้เข้ามาดี ซึ่งก็เกิดจากการอุตสาหะของคุณ แต่คงต้อง วางแผนการใช้เงินให้ดีๆ เกณฑ์รายจ่ายฟุ่มเฟือยยังมีอยู่ บางคนก็กำลังมองหาซื้อทรัพย์สินหรือสิ่งของที่ที่ตัวเองวางแผนอยากได้มานานนะคะ โชคชะตาการเงินยังถือว่าดีนะคะ หากคุณรอคำตอบเรื่องการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งแน่นอนค่ะมีการแข่งขันกันมาก แต่คุณจะมีโอกาสปิดงานขายได้โดยไม่คาดฝัน มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ด้วยค่ะ ความรักของคนโสด ไพ่สี่ไม้เท้า คนโสดจะเหงาๆนะคะ คุณกำลังมองหาคนที่เหมาะสม คุณอาจจะเจอคนที่ใช่ แล้วก็พร้อมที่จะสร้างครอบครัวหรืออนาคตร่วมกัน แต่ความรักของคุณคงต้องใช้เวลา เพราะว่าช่วงนี้คุณก็อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างตัวหรือบางทีคุณก็ดูแล ผู้ใหญ่ในบ้านหรืออยากจะดูแลครอบครัวของตัวเองไปก่อน แต่ความรักเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของผู้ใหญ่ไม่ปลื้มหรือมองว่าไม่เหมาะสมกันอยู่นะคะ หากเจอคนที่รู้สึกดีๆเนี่ยค่อยๆคุยกันไปก่อน ค่อยๆแบบ เหมือนศึกษานิสัยใจคอไปก่อนจะได้ จะได้รู้แนวทางแล้วก็จะได้ชนะใจผู้ใหญ่ได้ค่ะ ความรักของคนมีคู่ค่ะ The Empress คนมีคู่นะคะ ก็ถ้าหากสถานะเป็นแฟนก็มีเกณฑ์จะใช้ชีวิตร่วมกัน เกณฑ์แต่งงานแบบเรียบง่ายแต่อบอุ่นค่ะ หรือถ้าแต่งงานแล้วเนี่ยก็มีเกณฑ์จะมีข่าวดีเรื่องบุตรธิดาสุขภาพค่ะ ไพ่สองไม้เท้า ระวังเรื่องการเดินทางไกล อาหารการกินหรือมีปัญหาโรคกระเพาะลำไส้นะคะ ช่วงนี้โดยภาพรวม คุณแข็งแรงดีแต่อาจจะเครียดเรื่องภารกิจหน้าที่การงาน หรือคุณอาจจะวิตกกับคนรอบข้างมากเกินไปจนลืมเอาใจใส่สุขภาพของตัวเองค่ะ ข้อควรระวังหยิบมาเป็นไพ่หนึ่งเหรียญ การลงทุนในต่างแดนช่วงนี้ระวังเรื่องเอกสารสัญญา หรือเงื่อนไขจะมีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา คุณยังคงเหนื่อยกับการวิ่งเต้นหรือมองหาผู้ร่วมทำธุรกิจ คุณควรศึกษาข้อมูลหรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ อย่าเพิ่งนำเงินไปลงทุนเพิ่มเติม ควรชะลอไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งติดตามช่อง YouTube โชคชะตามูนเมเกอร์ ดูดวงกับอาจารย์ก้อยมาลินีด้วยนะคะ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ